โอเค test สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย Wave_Emmalive สองห้าสี่สามนะ วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับผม นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผม ขอไม่เอ่ยชื่อนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่วันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ดิ เมื่อวานนะครับผม เวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ บอกเปิดหนึ่งทุ่ม เลื่อนมาเปิดห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปผมก็อาจจะรู้ดีนะครับ ว่าหมายถึงเซิร์ฟอะไรนะครับ ที่มาเปิดใหม่นะครับ ไม่ใช่ Falcon นะครับ Falcon Falcon ก็ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า Falcon เนี่ยคล้ายเซิร์ฟคลาสสิกนะ ก็เลยอ่ะยังไม่ค่อยวืยังไม่ค่อยว้าวอะไรนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับเซิร์ฟใหม่กันอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ กลัวโดนโจมตีแต่ก็อยากให้โดนแต่ก็อยากให้โดนโจมตีแหละ ไม่เป็นไรนะครับผมก็สมัครใหม่เนี่ยให้มาเลยนะครับผมเลเวลสี่สิบนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็ cash เนี่ยไม่ต้องขอแอดมินนะ cash เนี่ยก็คือเข้าตัวเลยนะครับผมสิบห้าล้าน cash นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับอยู่ในเป็นรถกาเบียนนะครับผมบวกสิบห้านะครับ ออฟก็ถือว่าให้มาโหดๆแล้วแหละนะครับผม เลดแม็กเนี่ยอย่างละสามร้อยนะ boost over เก้าสิบ มาติดอยู่ที่ boost over นะครับผมแล้วก็ torque สามร้อยนะครับ แล้วก็ boost power เนี่ยเก้าสิบนะครับผม อันนี้ถือว่าน่าจะตันแล้วมั้งเออ แล้วก็เกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็กำลังฟาร์มหาของอยู่นะครับ ซึ่งไม่บอกจุดเหี้ยอะไรเลยนะครับผม ขออนุญาตหยาบคายนะซึ่งไม่บอกจุดฟาร์มเหี้ยอะไรเลยนะครับ มาถึงก็แจกแค่อะไรนะเออผมขออ่านรายละเอียดประกาศสักครู่นะครับ คือหนึ่งก็คือสมัคร ไอ ดี หน้าล็อกอินเกมนะครับผม ผู้แจกใหม่เริ่มต้นเนี่ยก็คือเลเวลยี่สิบ แล้วก็แจก cash สิบห้าล้าน cash นะครับผมผู้เล่นสายฟรีและสายเติมสามารถอยู่ได้นะครับ วิ่งกันแบบ เป็นแบบตี้ก็ได้สบายๆนะครับผมระบบ quest guild ปาร์ตี้ อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้ blah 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 นะครับผม แล้วก็แก้ไขบั๊กรถเนี่ย อี เอส และ Tesla หายบั๊กนะครับ แล้วก็ไอเทมใหม่สัญลักษณ์เอ่อไอเทมใหม่สัญลักษณ์ emblem นะครับผม สัญลักษณ์ emblem สัญลักษณ์ emblem สัญลักษณ์ emblem หรือว่าสัญลักษณ์ G หรือว่า S นั่นเองนะครับผม ซึ่งแม่งอยู่ไหนวะกูหาไม่เจอเว้ย ของก็ ของก็คงมีโคตรเยอะเลย อืม กูหาไม่เจอเลย แคปซูลก็อ่ะ มีประมาณนี้อ่ะ มีแคปซูลเทปทูที่ราคาก็แพงนะครับผม แต่ของที่ได้ก็โอเค คือก็ได้เซ็ต เซ็ตอะไรวะ เซต devil อ่ะเออเซตผีอ่ะเซตผี ก็ออฟก็โอเคใช้ได้นะครับผมใช้ได้แต่ไม่ใช้จะดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับผมส่วน แต่งกาวีพวกนี้ก็ drop ดี drop ดีเหมือนกันนะพวก หวอแดงหวอ ยู เอส เอ ก็ drop ดีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ กล่องผู้เล่นใหม่ก็ไม่สามารถเปิดได้สักกล่องหนึ่งนะครับ ไม่สามารถเปิดได้เลยสักกล่องหนึ่งนะครับผม ก็ต้องไปแก้ด้วยนะครับผมไปแก้ด้วยนะไปแก้ด้วยนะครับผมไม่สามารถเปิดได้นะครับเซตแต่งเทสลาหรือว่าเซตแต่ง S Run เอส ห้า เนี่ยก็ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะอันเนี้ยอ่ะเอ่อ block set box set run เอส ห้า นะอันเนี้ย ไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากเลเวลเกินแล้วนะครับผมแล้วมึงทำมันทำเพื่ออะไรนะครับ นะฮะนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม เอ่อต่อไปเนี่ยไปดูของการเวลดีกว่านะครับผมสำหรับ ฟาร์มเซิร์ฟเนี่ยถือว่าฟาร์มง่ายนะครับผมฟาร์มง่ายแค่มึงไม่มีของให้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับไปวิ่งตัวเลเวลสี่สิบ ซี พี ที นะครับผม อ่ามาดูมาดูมาดูตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบแล้วนะ ผมวิ่งไอตัวเฮี้ยนี้แหละนะครับผมขออนุญาตหยาบคายนะครับ อ่านชื่อตัวละครอ่านชื่อ เอ็น พี ซี เองนะครับผมว่าเซิร์ฟอะไรนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับน่าจะรู้ชื่อตัวละคร เอ็น พี ซี อยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งตัวนี้ทั้งหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผม เลเวลสี่สิบนะครับ วิ่งฟาร์มได้จนถึงห้าสิบเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาวิ่งกันดูนะครับผมขออนุญาตไม่เอาเสียงในเกมเข้านะครับเพราะว่า ผมปิดไว้นะครับรำคาญเสียงเอฟเฟกต์ที่มันดัง ถึงถึงถึงนะครับผมถึงถึงถึงนะครับ โอเคอ่ะ นะ แล้วก็ จะบอกว่า ตอนแรกไม่อยากจะทำคลิปหรอกแต่แม่ง มันไม่ไหวว่ะมันรู้สึกว่าแบบ ทำไมวะทำไม ซี พี ที กระจอกงอกง่อยกว่าเซิร์ฟอื่นเลยเออ ซี พี ที เซิร์ฟนี้รู้สึกว่ากระจอกงอกง่อยกว่าเซิร์ฟอื่นเลยนะครับ ใครจะมาด่าก็มาด่าได้ครับผมไม่ ถือสาอะไรแล้วนะครับผม ผมก็ปล่อยไปถือว่าคำด่านั้นถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะครับขอบคุณครับผม ผมก็ไม่ผมจะประกาศเลยตรงนี้แล้วกันว่าผมจะไม่ได้ลงคลิปแล้วนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ไปติดอีกเกมหนึ่งนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Racity นักสักเท่าไหร่แล้วนะครับโอเค วิ่งก็ เอ็กซ์ พี ก็ประมาณนี้แต่ไม่มีของส้นตีนที่อะไรให้เลยนะครับผม ไม่มีของอะไรให้เลยนะครับ แก้ด้วยนะครับ แก้ด้วยนะครับ ถ้าแอดมินมาดู ถ้าแอดมินมาดูนะ ถ้าแอดมิน เอ่อ มีเวลาแวะมาดูคลิปผมหน่อยก็ดีนะครับผม ผมจะไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับผม แต่ก็น่าจะรู้อยู่ว่าเป็นเซิร์ฟ เป็นเซิร์ฟใครนะฮะ <coughs> ด่าได้ฮะ โจมตีได้เลย ผมไม่ ถือสาอะไรนะครับผม ถือว่าเป็นคำชมนะครับ แล้วก็เป็นตัว สี่สิบห้า นะครับผม สี่สิบห้า ทึ่ง ค่าเฉี่ยวเนี่ยแม่งน้อยมาก นะครับ อันเนี้ยค่าเฉี่ยวแม่งน้อยมาก เดี๋ยวดูนะ เอาวิ่งไปจุดแรกก่อน โอ้ย อันนี้เป็นที่ฝีมือผมด้วยแหละ ผมวิ่งกากนะครับ ผมวิ่งกากนะ เดี๋ยวผมขอรับใหม่สักครู่ ขอรับใหม่ ขอรับใหม่สักครู่หนึ่งนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอรับใหม่สักครู่ ผมก็วิ่ง Racity ไม่ค่อยเก่งแล้วแหละ ช่วงนี้ไปติดเกมเก็บเวล เกมอื่นต้องมากกว่า นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูค่า ค่าเฉี่ยวกันนะ ค่าเฉี่ยวแม่ง สี่ร้อย นะครับผม มอรถต้อง แปดร้อย นะครับ ซี บี ที นะ ซี บี ที เน้นย้ำนะว่า ซี บี ที เซิร์ฟนี้เปิด ซี บี ที แปด วัน แต่ไม่มีอีอะไรเลยนะครับผม อ่า โอเค มา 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 อ่ะ ผม ผมมีชนบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะครับ เพราะสไตล์การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะดู จะไปจุดสองเนี่ย หลอดแม่งวิ่งเร็วมาก ค่าเฉี่ยวแม่งไม่ขึ้นเหี้ยอะไรเลยนะครับผม อ่ะ มีคนเวลอยู่นะ มีคนกำลังเวลอยู่นะฮะตอนนี้ อ่ะ หลอดพอใจเหลือ เจ็ดพันละ อันนี้ผมพยายามเสี่ยวชุดชุดแล้วนะ ผมพยายามเฉี่ยวสุดๆแล้วนะ เออ เหลือ สี่พันละ นะครับ อันนี้ผมตั้งใจเสี่ยวชุดๆเลย ตั้งใจเฉี่ยวมากๆเลย เออ มามา อ่ะ ดู ดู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  เออ มีชนมั่งเล็กน้อย อ่ะ ตาย quest พัง นะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็กับเซิร์ฟนี้ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อนะ ระบบดีนะครับผม อ่ะ มีปรับสภาพอากาศ patch เก่าๆนะครับ มีปรับสภาพอากาศ อ่ะ ทำไมดวงพระอาทิตย์แบ็กแมนนั้นรู้สึกคุ้นๆจังเลยวะ เออ ช่างแม่งมันนะครับผม ป้ายทะเบียนเป็น no fake นะครับผม ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นป้าย no fake นะครับผม no fake no fake นี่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  no fake ต้องแปดสี่ตัวนะครับผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไอเทมในเกมนะครับ รู้สึกว่าสัญลักษณ์ G เนี่ย ผมเจอแล้วสัญลักษณ์ G อยู่ไหนนะครับผม สัญลักษณ์ G เนี่ย อยู่ในล้อครับผม อ่ะ เอาอันนี้เปลี่ยนมาเป็นสัญลักษณ์เอ่อ ฟินิกซ์แล้วนะครับผม โอ้ ตายแล้ว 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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว emblem อยู่ไหนก็ยังหาไม่เจอเลยโว้ย นะครับเก้านาทีแล้วนะครับผมใครดูคลิปนี้จบก็ถือว่าคุณฟังผมบ่นถึง level max แล้วนะครับผม นะฮะ <coughs> มีคูณสาม สามชั่วโมงนะครับผมแต่ก็ เป็นแค่รถนะ มีคูณสามรถจะบอกว่าเซิร์ฟเนี้ยเลเวลรถเนี่ย เพิ่มขึ้นมายี่สิบนะครับผมก็คือจากปกติเนี่ย ตันกันสองร้อยกันทุกเซิร์ฟนะครับยกเว้นเซิร์ฟเอ่อเรลเอ็กที่ตันสี่ร้อยนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟนี้เนี่ยโอเคก็มีความพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับเขียนเลเวลขึ้นมาได้นะครับผมก็คือเลเวลรถนะครับผมเป็นสองร้อยยี่สิบ นะครับส่วนเลเวลคนเนี่ยก็ยังตันอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเอ้ยแปดสิบนะครับผม นะครับเท่าที่อ่านมาเนี่ยระบบไม่ซ้ำใครเลยนะเออ นะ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 ไม่ซ้ำใครเลยนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟไหนที่กลับมาเปิดนะเออ นะก็พัฒนาพัฒนานะครับผมถือว่าพัฒนาแต่เรื่องอื่นคือมึงต้องเอาของ ของไอเทมพวกอะไรนะ ท่อเครื่อง เบรกยางพวงมาลัย หรือว่าเซตอะไรพวกเนี้ยลงใส่ใน เอ็น พี ซี เพิ่มเพิ่มเฉียวเพิ่มค่าเฉียวรถ แล้วก็เพิ่ม เอ็น พี ซี ไม่ใช่เพิ่ม เอ็น พี ซี เพิ่มรถขึ้นมาเยอะๆนะครับผมผู้เล่นจะได้ไม่ต้องบ่นนะครับ กูถึงมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะบ่นเนี่ยแหละโอเคประมาณนี้นะครับผมอ่ะ เทสลานะครับผมเทสลาก็แจกในช่วงเลเวลแรกเลยนะครับแต่ไม่สามารถหาเซตได้เพราะว่าแม่งเสือกเปิดกล่องไม่ได้เว้ย นะครับแต่ให้เริ่มต้นเวลมายี่สี่สิบ ให้เวลเริ่มต้นมาสี่สิบนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าอาจจะไม่ได้เจอกันอีกสวัสดีครับ